มาเรื่องราวของคุณเท่งเถิดเทิงนี่จะได้เป็นคุณปู่แล้วนะ
อืม อุ้ยเขาดีใจมากเลยนะ
โอ้
อืม
คือดีใจแต่แรกๆก็แบบแอบตกใจนิดนึงเพราะว่าก็รู้สึกว่าอยากให้เป็นไปตามขั้นตอนไปตามธรรมเนียมของประเพณีไทยอะไรแบบนี้ค่ะแต่ว่าในที่สุดแล้วเนี่ยลูกชายก็คือคุณโหงวเฮ้งเนี่ยนะคะทำอะไรหลายๆอย่างให้พ่อรู้สึกภาคภูมิใจก็เลยอ่ะโอเคเดี๋ยวเตรียมรอต้อนรับหลานนี่ตั้งชื่อหลานไว้แล้วด้วยนะคือมีพี่เจเจตรินเนี่ยเป็นไอดอลในการตั้งชื่อลูก
อืมอืม อย่าบอกว่าเจ้านะ
อ่ะขึ้นด้วยเจ้าแต่เป็นเจ้าอะไรเดี๋ยวมาฟัง
<laughs>
<laughs> ก็นักข่าวก็เลยเนี่ยค่ะไปสัมภาษณ์คุณพ่อคุณลูกคู่นี้นะคะพี่เท่งกับลูกชายคือโหงวเฮ้งค่ะโหงวเฮ้งก็บอกว่าอีกประมาณสามเดือนจะคลอดแล้วนะคะพี่เท่งบอกว่าเด็กสมัยนี้อุ้ยตอนแรกก็ตกใจเราก็บอกว่าต้องทำตามประเพณีนะต้องแต่งงานนะแต่เขาก็ไปคุยกับทางนั้นพ่อแม่ฝ่ายหญิงเขาก็ตกลงกันก็คุยกันเป็นที่เรียบร้อยก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวรอให้ลูกคลอดออกมาก่อนจนกระทั่งลูกเดินได้รู้เรื่องเดี๋ยวจูงมือลูก เอ่ออยู่ในพิธีด้วยค่อยจัดงานแต่งงานกันนะคะคือโหงวเฮ้งก็บอกว่าก็ต้องทำให้ฝ่ายพ่อแม่เจ้าสาวเขาโอเคก่อนนะครับเพราะว่าบางคนอาจจะไม่โอเคบังคับให้เราแต่งกันก่อนแต่ว่าเราก็คุยกันแล้วเราก็รับรู้กันหมดแล้ว
อืม อ่า
คุณพ่อเท่งเนี่ยภูมิใจในตัวลูกชายมากนะคะบอกว่าโอ้ยก็เกิดมาแล้วเนี่ยมีจะมีหลานให้ตอนนี้ตั้งชื่อแล้วนะต้องขอบคุณคุณเจเจตรินเลยที่ตั้งชื่อลูกมา เจ้านายเจ้าขุนเจ้าสมุทรอะไรแบบนี้ส่วนผมเนี่ยมีเจ้าเหมือนกันนะ
อืม
เจ้าสัว
เออโห
อ่าหรือจะเจ้ามือ
เจ้ามือเหมาะนะ
หรือจะเจ้าเข้า <laughs> อันนี้ก็คือสไตล์คุณคุณเท่งเขานะคะอืมนักข่าวเลยหันไปถามว่าโหงวเฮ้งว่าไงนี่พ่อมีชื่อให้หลานแบบนี้แล้วจะเอาเจ้าไหนดีโหงวเฮ้งก็หัวเราะนะคะบอกว่าก็ยังยังไงก็ได้จริงๆอ่ะชื่อของผมผมอายนะชื่อโหงวเฮ้งอ่ะอยู่โรงเรียนเพื่อนแบบชื่อธรรมดาธรรมดากันไงแบงค์เอยกอล์ฟเอยอะไรเงี้ยมาถึงผมโง่โง่
<laughs> อืม อืม โหงวเฮ้ง
คือ คนที่มีชื่อสองพยางค์อ่ะเวลาเพื่อนเรียกจะหดเหลือพยางค์เดียวไง
อ่า ให้เลือกเอาจะเอาหนึ่งหรือเอาสอง
โง่ เออจะเอาพยางค์ไหนเพื่อนก็เรียกโง่โง่โง่เฮงบอกเฮงด้วยโง่เฮงอะไรอย่างเงี้ยก็ไปโรงเรียนก็เขินเพื่อนเหมือนกันเพื่อนชอบล้ออะไรเงี้ยเพื่อนบางคนก็เรียกงงงงแงงแงงอะไรอย่างเงี้ยตามสไตล์เด็กอะนะคะก็ชื่อไม่เหมือนใครแต่ก็เดี๋ยวรอดูว่าลูกเนี่ยก็ยังไม่รู้เลยว่าจะเป็นลูกชายหรือว่าลูกสาวถ้าเกิดว่าแฟนๆรออยู่นะคะเดี๋ยวมาลุ้นในคอนเทนต์คลิปผมอีกทีนึงถ้าผู้ชายก็อย่างที่พ่อบอกอะว่าอาจจะชื่อเจ้าสัวพี่เท่งก็ยังจะมีเจ้าทรัพย์ตามมาด้วย
เออเออเออ อืม
ได้หลายเจ้า <laughs> ได้หลายเจ้านะคะ
อื ม
ส่วนคุณปู่เนี่ยเตรียมรับขวัญหลานด้วยอะไรพี่เท่งหันมาว่านักข่าวแหมชอบให้พี่เสียตังค์จังนะอื ยังไงก็ต้องมีให้อยู่แล้วอะเนาะหลานนะเนาะเนี่ยค่ะล่าสุดโหงวเฮ้งก็ไปซื้อบ้านโหงวเฮ้งบอกว่าก็อยากจะขยับตัวแล้วเป็นพ่อเป็นแม่คนแล้วนะตอนแรกพ่อแม่ไม่ได้แนะนำให้ซื้อเพราะว่าเราก็เคยเปรยไปว่าอยากจะซื้อบ้านตอนนั้นยังไม่มีน้องแต่พอมีน้องแล้วตัดสินใจไม่ยากเลยว่าเราก็ควรจะมีครอบมีครัวแยกของเราออกมาก็เลยตัดสินใจซื้อบ้านค่ะก็โดนพ่อแม่บ่นอยู่เหมือนกันเพราะเขาก็ไม่อยากจะให้เราทำงานหนักมันเหมือนมีภาระเยอะเกินไป
อืม
เขาคิดว่ามันเกินตัวไปสำหรับเราหรือเปล่าแต่ผมมั่นใจนะว่าผมจะต้องทำให้ได้พี่เท่งก็เล่าให้ฟังเลยบอกว่าก็เนี่ยพอตัดสินใจจะซื้อบ้านโหงวเฮ้งขายรถสปอร์ตเลย
อ
แล้วก็เปลี่ยนเป็นรถสำหรับครอบครัว
ืม
แล้วก็เอาเงินไปซื้อบ้าน
อืม
ตอนแรกอ่ะคิดว่าลูกอ่ะจะเอารถคันเดิมอ่ะ ไปเปลี่ยนเป็นลัมโบกินี
อืม อ๋อนึกว่าจะไป up level ขึ้นแต่พอมีลูกพอดี
ใช่ซึ่งโอ้มันอลังการเกินไปแต่ไม่ใช่เลยค่ะความคิดความอ่านของลูกชายอ่ะ
อ๋อ
เปลี่ยนไปแล้วคือเป็นพ่อคนแล้วโตแล้วมีความคิดที่ดีมากขึ้นนะคะก็เนี่ยปรากฏว่าก็ขายรถสปอร์ตไปซื้อบ้านแล้วก็เปลี่ยนรถเป็นรถแบบธรรมดาธรรมดาอืมก็ถือว่าเป็นความคิดที่ดีนะคะ
อืม
จะได้เป็นคุณพ่อแล้วรู้สึกยังไงบ้างโหเฮงบอกว่าจริงๆอ่ะชอบเด็กนะเพราะว่าผมชอบเล่นกับเมถาซึ่ง ของขวัญซื้อของขวัญซื้อของเล่นให้เขาเออเมย่า
เมย่าเมย่าเปล่าเมย่าอ่า
อืมซื้อของเล่นซื้อของขวัญให้ตลอดเมย่าที่
เล่นกับพ่อไง
ชอบมาเล่นกับคุณพ่ออืมแต่เราก็
เล่นกับลุงเท่งเออ
ตื่นเต้นเหมือนกันกลัวพ่อแม่เขาจะคิดว่าเราพร้อมหรือยังที่จะมีลูกนะคะตอนนี้ก็สร้างเนื้อสร้างตัวทำงานเต็มที่ ก็เนี่ยแหละค่ะภูมิใจขนาดไหนที่ปีนี้ลูกชายมาเซอร์ไพรส์หลายอย่างเลยนะคะพี่เท่งก็บอกว่าเป็นปีที่เขาให้ความภาคภูมิใจกับผมมากๆถ้าผมแสดงออกได้ผมคงจะแบบคือโอ้โหสิ่งที่พ่อรอคอยอะไรแบบนี้
อืม อืม
หนึ่งเลยคือเขาเติบโตด้วยตัวเองวันหนึ่งเขาเดินมาบอกว่าพ่อผมพร้อมที่จะบวชแล้วน้ำตาร่วงไปเผาะหนึ่งแล้วนะอยู่ดีๆเขาก็ออกรถมาอยู่ดีๆซื้อบ้านอีกแล้วเขาก็บอกพ่อผมมีลูกผมเป็นกองหลังกองหนุนคอยถามเขาตลอดแล้วก็ขอบคุณสื่อทุกๆท่านด้วยที่ให้ความสนใจความเคลื่อนไหวในครอบครัวของพี่เท่งขนาดนี้นะคะเดี๋ยว
อืม อืม อืม
รออีกสามเดือนก็จะได้เป็นคุณปู่อย่างเต็มตัวแล้วอืม
เออดีใจด้วยนะคะคือโอเคแหละเรื่องมันเกิดขึ้นแล้วก็แค่ตกใจนิดเดียวแต่เขาปรับตัวปุ๊บเลย
ใดๆหนึ่งชีวิตที่เกิดขึ้นน่ะสวยงามเสมอเป็นสิ่งที่ดีเสมออืม
สวยงามเสมอ นะคะก็เนี่ยแหละคือยังไงอ่ะพี่เท่งเขาก็เห็นแล้วว่าลูกเขาดูแลตัวเองได้แล้วนะคะแค่แบบอ่ะโอเคมันยังไม่ทันได้แต่งอ่ะแต่ไม่เป็นไรยุคนี้มีก่อนแล้วค่อยแต่งเพราะว่าลูกจะได้ไม่ต้องถามว่าอ้าวในรูปแล้วหนูไปไหนอ่ะ
ค่ะ ถ้า จริงจริงจริงเด็กที่บ้านก็ถามว่าทำไมเขาไม่ได้ไปงานนี้อะไรอย่างเงี้ย
เป็นไหมตอนเด็กๆชอบเป็น โอ้ แล้วพ่อแม่ก็จะต้องสรรหาความคำอะไรก็ไม่รู้ว่าบอกอ่ะ
เออให้แบบให้เขารู้สึกดีอ่ะอืม
เออนะคะตัดปัญหากันไปนะ